สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะโอเบอร์แมนบอกไมเดอร์มื้อนี้นะคะเฮาสิมารีวิวอาหารจานแซ่บให้ผู้ชมได้เบิ่งกันนะคะเฮาสั่งเดลิเวอรี่มาจากร้าน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ท้องเราแบบว่าว่างมากคือรอมากนะคะ ขอจานได้นะแจ๋วนะ
อันนี้จานอาหารจานว่างค่ะ
ว่างอีหลีค่ะผู้ชม ว่างจนว่ามีอย่างเลยค่ะ
มาค่ะ คนทรงก็งามงามเด้อมาเมื่อกี้นะบ่เห็นหน้าเลยนะออกมาบ่ท่าน
ทายหลุบเขาบอท่านนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อาหารจากร้านนี้นะคะกาซิมี่ อันนี้เขาเรียกว่ายำวุ้นเส้นโบราณนะคะ น้ำลายไหลอีกแล้วอ่ะ
โบราณคือคนสั่งเลยว่ะ
เวอันนี้ก็สิเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ
อุ้ยคือใหญ่แท้ล่ะจักบาทนี่
จำราคาไปได้79 บาท
อุ้ยคือใหญ่แท้หมูแพงคือขายได้
79 บาท เอา ขายได้อยู่
แพงแน่แพงแน่อุ้ย
กะสิลดอันนั้นอันนี้ก็ขายราคาแบบไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะคะ อันนี้สเต็กปลาดอลลี่นะคะ
อุ
เพื่อนๆเห็นไห้มเห็นชัดปะ
ย เดี๋ยวค่อยซูมให้อู้เรียบร้อยโอเคค่ะ
โอเค น้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูอันนี้ก่อน น่ากินมาก
คือสั่งสเต็กมาคือสองอัน
ใช่คือได้ยินว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็เลยอยากลองแบบชิมดู เราก็สายแบบสายฟาสต์ฟู้ดเนาะ <laughs> แบบสายฟาสต์ฟู้ดเนาะ <laughs> น้ำหนักอยู่ตัวแล้วจากอ้วนเหมือนหมูตอนนี้พอมันอยู่ตัวแล้วก็ขอกินแบบทุกร้านที่สเต็กเปิดแล้วเราจะแบบลองพยายามรีวิวให้ทุกๆร้าน
ค่อยขอยำก่อนค่อยขอยำก่อน น้ำลายค่อยแตกหมดแล้ว
คุณรู้ป่ะว่า packaging เขาเหมือนพิซซ่า เออ มันดีร้านอื่นใส่โฟมอะร้านนี้ใส่กล่องเออ
อ๋อ ต้องชมเขานะ
เออใช่ รู้สึกว่าก็ทุนน่าจะสูงอะแกะเลยนะ
มันก็เหมาะสมกับคุณภาพอะเนาะเราว่า
น้ำลายไหลเด้อสู
วิซูมก่อนซูมก่อนอย่าเพิ่งเด้ออุ้ย
คันทีถือจังสี่แล้วมันงกจังสี่ก็แสบเลยเนาะ
อุ้ยพอแล้วค่ะ
แบบง่มนะ โอ้ยเพื่อนๆเราน้ำลายไหลจริงๆจังมาก เขาบอกมีสอนมาให้ค่ะ
ขอโทษเด้อซอนจักหายไปใส่เหมิดบ่มีเลยเหมิดบ้าน
ลูกเปิดโรงเรียนก็เอาไปโรงเรียนว่าลูกเปิดโรงเรียนก็เอาไปโรงเรียนว่าเป็นอย่างการซิมของเขาก็จะเป็นว่าประมาณน่ารักน่ารักเนาะ ก็จะปั่นจังสี่มา อุ้ยขอโทษด้วยอะไรมันตกอยู่ในจาน นี่นะคะ ชิมแล้วนะคะยำวุ้นเส้นโบราณ
รสชาติยังไงนะ
อืม อร่อย เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยเลยพอดี อร่อยอ่ะ
อันนี้ว่าอีหลีบอหรือว่า
พูดจริงๆแต่ว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาเรียกยังไง
แต่รสชาติถึง
อืม
รสชาติถึง
ก็ร สจัดถ้าใครกินรสจัดก็ได้เลยแต่ว่ามันสำหรับเราเผ็ด สำหรับเรา
ไม่เธอก็ต้องดูให้มันเป็นมาตรฐานไงว่าคือไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยก็ต้องพูดเลย
ก็ มันอร่อยอะถ้างั้น
อ่าอร่อย
ต้องพูดว่าอร่อย ถ้า10
เต็ม10ให้เท่าไหร่ ให้100ไปเลย
ก็ให้10แหละ สำหรับยำจานนี้นะคะเพื่อนเราให้ผ่านค่ะเพื่อนเอาไปเลยเต็ม10ก็ให้10ค่ะ
เอ
ปรบมือ ค่ะ ถ้ากดสิเป็นคนตรงๆเด้อค่ะมาแสบเขาบอกเลยว่าบอกกับอย่าเขียดกันเด้อที่นี่ต่อไปเขาซิมไหนยัง
จัดเลยจัดเลยอีหยังก่อน
ขอกินอันนี้ก่อน
อีหยังล่ะคืออีหยัง
สเต็กหมูพริกไทยดำ
อุ้ยเขาจัดจานหนากินแห้งเดี๋ยวขอซูมไกลๆแน่อ่ะ
ได้คุณ
อู้กล่องกับซันในเด้อว่ามีกล่องโป้ใส่มือถือไทย
ดูแบบน่ารักอ่ะมินิมอลอ่ะคุณ ไปแล้วนะ
อืม เป็นจังไหนแน่
อร่อยเดี๋ยวมันยังไม่ถึงน้ำกีวีป่ะวะ
คุณยังไม่ได้ราดไงคะ
ไม่เราสเต็กเราก็ต้อง
ชิมกับเนื้อมันสดๆนี่แหละคุณ ขอโทษเด้อ
หมูเป็นไงลักษณะเนื้อสัมผัส
หมูนุ่ม
กลิ่น
กลิ่นดีค่ะ texture ของเนื้อก็ texture ของเนื้อหมูเนี่ยก็จะแบบ ไม่เหนียวแต่ว่า เต็ม10อันนี้เรา ให้7ได้ไหม
อีก3คะแนนหายไปไหนแล้ว
เขามักรสชาติหวานๆ
อ๋อมันออกหวานมันออกหวานไปสำหรับเธอ
จ้ะ โอเคทีนี้เป็นปลาดอลลี่นะคะ
โอเคเอาเป็นปลาดอลลี่เนาะ
มาสอบสั่งแซลมอนไปแล้วเพิ่นเบิร์ดเพิ่นขายดี
ขายดีเนาะ
ปลาดอลลี่
อุ้ย
มันอยู่ในถ้ำน้ำแข็งมาหรือเปล่าวะ ขอโทษมันอยู่ในถ้ำน้ำแข็งมาหรือเปล่าวะ ขอโทษเด้อ อันนี้บ่ผ่านอันเว้าเลยอันนี้ผ่าน
หมูพานแต่ว่าป้าบ่พานเป็นจังไดแน่
ป้ามันแข็งแม่มันแข็งเด้อคุณมันแข็งเรา
ทอดกรอบเกินไปหรือเปล่าทอดนานเกินไป
อาจสิเรา
ถ้าเราเคยเห็นมาเนาะเรากินสเต็กมาเยอะปลาดอลลี่มันก็ต้องเป็นสีเหลืองนุ่มน่าทานใช่ไหมมันก็จะกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าอันนี้มันเขาอาจจะทอดด้นแต่ว่ารสชาติมันก็ธรรมดาแต่การถามเขาอันนี้บ่ทันทานค่ะ
มาทันทานไหนทานสองเมนูเนาะ
ก็
เอ๋
สำหรับร้านนี้ก็อันนี้ก็ไปเลย7คะแนนอันนี้แต่อันนี้ก็10คะแนนไปเลยแต่การจัดจานอีหยังรวมๆเพิ่นก็โอเคแต่ อีหลีได้เพิ่นเขาบ่ได้ว่าใดอะ อีหลีได้เพิ่นเขาบ่ได้ว่าใดอะ อ่ะ หันเขาสื่อของเขาก็อยากนะ ฉันคิดว่าพวกคุณเข้าใจที่ฉันหมายความ แต่ว่าก็โอเคค่ะ แต่ว่า
โอ้ยเบาหอดสามภาษาเลยเนาะงงไปหมด
<laughs> แต่ก็แสบอยู่แสบอยู่แสบอยู่แปลว่าบ่ทันแสบแห้ง คันก็ผ่านกับสองอย่างทีนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าวันหน้าวันไหนมีอาหารจากร้านไหนๆมาเดี๋ยวเราก็จะมาลองรีวิวให้ทานแต่ทุกคนต้องเข้าใจนะ ผ่านก็ผ่านสำหรับเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับความคิดของคนอื่น ไม่ผ่านเราบอกไม่ผ่านเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Kawisara Station ด้วยค่ะ บ๊ายบาย